สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของนายนรินทร์ลาโพกันนิดนึงในสิ่งที่เขาพูดถึงพูดคุยนะคะดิฉันจะมีอะไรมาอธิบายตามไปฟังกันดู ตามไปฟังกันดูตามไปดูกันค่ะ โอเคเดี๋ยวจะมีก่อนหน้านั้นจะมีอะไรบางอย่างจะมานำเสนอนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของไอ้ไหลนะคะเมื่อเช้าในขณะที่กำลังนั่งไลฟ์อยู่ก็มีคนมากดออดนะคะป้าก็ไปรับของไว้ก็ดิฉันได้รับแล้วนะคะ ผ้าสามผืนเป็นผ้าพันคอนะคะสีขาวนี่สวยมากจริงๆนึกถึงน้องโรสเลยนะคะ สองผืนนี้มีอันนึงเป็น ออกลายฟ้าอันนี้ออกเป็นออกลายน้ำตาลทองสองผืนนี้น่าจะเป็นของลูกชายสองคนนะคะส่งโกริซิโมมานะคะ อันนี้ ที่แปลกใจมากก็คือว่ากล่องถูกเปิดมาแล้วก็เขียนว่า Ouvert par la douane la douane ก็คือตมเนี่ยนะคะแต่คนส่งอยู่ในฝรั่งเศสแล้วทำไมมันไปผ่าน douane ตรงไหนอันนี้ก็งงเหมือนกันว่ามันไปผ่าน douane ตรงไหนแต่ว่ากล่องถูกเปิดมาแล้วเขาก็ดูว่ามีข้างในมีอะไรที่ต้องเสียภาษีอะไรยังไงไหมนะคะก็ส่งมาจากทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะคะ รหัส66นี่ไม่รู้ว่าเป็นแคว้นไหนรู้แต่ทางตอนใต้ที่น่าจะติดกับสเปนหรือตอนไปส่งเดินข้ามไปส่งที่สเปนหรือเปล่า <laughs> ถึงได้ผ่านถึงต้องผ่าน douane เพราะเขาบอกก็ ouvert par la douane จริงๆค่ะแปลกมากนะคะ ก็ได้รับแล้วนะคะจากคุณทัศนะคะ3ผืนนะคะไม่รู้ว่าใครฝากคุณทัศซื้อส่งมาอะไรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันก็ขอบพระคุณด้วยนะคะทั้ง3ผืนขออนุญาตว่า3ผืนนี้เหมือนกับจงใจจะให้3โทนตอนเด็กๆลูกดิฉัน3คนดิฉันเรียกว่า3โทนค่ะแต่ละคนแต่ละคนเขาก็จะมีลักษณะ caractère ของเขาต่างไป ผืนนี้จะให้น้องโรสค่ะโรสแมกดาเลนาอินทวานะคะส่วน2ผืนนี้ก็จะให้เจ้าหมื่นกับพี่ขุนไปเลือกเอานะคะว่าเดอนี่หรือเจโอจะเลือกผืนไหน ที่นี่พอเริ่มเข้าหน้าหนาวผ้าพื้นเมืองแบบเนี้ยเด็กวัยรุ่นบางคนที่เขามีสไตล์ก็จะชอบเอามาพันคอแล้วก็คือ อบอุ่นแล้วก็ได้เป็นผ้าที่เป็นบอกว่าเนี่ยของไทยนะคะเป็นของไทยขออนุญาตส่งต่อให้ลูกทั้ง3คนนะคะสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตของดิฉันเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า นายนรินทร์หลาโพพูดเรื่องอะไรค่ะ
แล้วต่อมาก็จะมีฟ้องตรง ต่อมาก็จะมีฟ้องตรงเรื่องคดีแพะ แล้วถามว่าอียันรู้เรื่องพวกนี้ไหมไม่รู้เรื่อง นี่แหละเป็นปมมันเป็นปม มันเป็นปมมันมีประเด็นที่ทำไมถึงอียันถึงออกมาพูดด่าระเบิดเถิดเทิงถึงขนาดนี้ ออกมาพูดด่าระเบิดผมฟังวันนี้มีความรู้สึกว่าคือวันสองวันเนี่ย จริงๆกูก็บอกโนนยานกูก็ฟังมึงทุกวันแหละ กูฟังมึงทุกวันแต่มีความรู้สึกว่ายิ่งกูฟัง ก็ยิ่งเห็นว่ามึงก็เลอะเทอะไปเรื่อย
ดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่านายนรินทร์เนี่ยจะมาฟังอะไรดิฉัน เพราะว่าแต่ก่อนหน้านั้นที่เคยรู้กันก็คือว่านายนรินทร์ไม่ค่อยไปฟังใครเพราะถือว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นก็จะไม่ฟัง แต่ที่รู้ก็คือนางก้อยค่ะ นางก้อยจะไปซอกแซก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 ดูแล้วตอนนี้นางก้อยก็มีทีมงานก็คือนางดอกกระทือพัทยาอะไรพวกนี้ทั้งหลายก็จะเอานู่นเอานี่มาเล่าเป็นช่วงๆๆแล้วนางก้อยก็ ไม่ได้ไปฟังเองใครเขาเล่าอะไรมาก็เอาไปเล่าต่อ ให้ไอ้ไหลฟังในแบบนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นเรื่องอะไรที่บิดเบือนอุ้ยอียานอย่างงู้นอียานอย่างนี้อียานไม่ค่อยมีข้อมูลเรื่องแพะอียานดิฉันไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลค่ะขอให้สาวิตรีมีข้อมูลกับทนายสมเกียรติซึ่งเป็นทนายที่ดูแลคดีนี้มีข้อมูลแค่นั้นพอค่ะ ดิฉันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งพูดเรื่องคดีแพะถึงรู้ถึงมีข้อมูลว่าเขาจะเอาอะไรไปสู้ ดิฉันก็จะไม่พูดเพราะอะไรพูดแล้วใครเสียเปรียบที่ไอ้ไหลพยายามจะพูดว่าอียานไม่มีข้อมูลคดีหลักอียานไม่รู้คดีนี้อียานรู้ไหมเขาจะสู้เรื่องอะไรมันคิดว่าคือความกระจอกของมันมันคิดว่าพอมายุมาแยงแล้วดิฉันจะต้องพูดเพื่อจะอวดว่ากูรู้ไม่ค่ะถ้าพูดแล้วลูกดิฉันเสียเปรียบฉันไม่พูดหรอก สาวิตรีรู้ว่าจะทำอะไร ทนายสมเกียรติรู้ว่าเรื่องแพะต้องทำยังไงพอแล้วค่ะขอให้ลูกดิฉันได้ประโยชน์จบและดิฉันรอฟังตอนจบสนุกสนานกว่าว่าแต่ไหลรู้ไหมว่าคดีแพะ เขาคิดจะทำอะไรกันตัวเองเป็นตัวความตัวเองต้องรู้รู้เขารู้เราชนะในขณะที่สาวิตรีกับทนายสมเกียรติรู้ว่าตัวเองจะทำอะไรรู้ว่าพวกเขาจะทำอะไรมันง่ายนิดเดียวค่ะเพราะในไอ้คำฟ้องมันต้องมีหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น แต่ เขายังไม่แก้ฟ้องมาเพราะฉะนั้นไหลก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ฟ้องอย่างไร อย่าลืมว่าคดีอย่างนี้พอยื่นไปคดีแพ่งก็ต้องมีการแก้ฟ้องมาจะไม่แก้ฟ้องวันนั้นเลยก็ได้ถ้าเขาแก้ฟ้องเลยส่งมาก่อนไอ้ไหลก็จะได้รู้เขาแก้ฟ้องยังไง แต่ดิฉันคิดว่าวิธีของทางสาวิตรีก็คือ การแก้ฟ้องเนี่ยจะยื่นก่อนหรือไปยื่นในวันที่มีการนัดไกล่เกลี่ยนัดคุยกันเลยก็ได้ถ้ายื่นก่อนทางนู้นก็จะรู้แก้วก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้ไหลมันอยากรู้ว่าเขาจะแก้ฟ้องมันยังไงแต่ความที่สาวิตรีเล่นไม้เงียบแล้วก็เอาไปวันเผชิญหน้ากันไอ้ไหลก็เลยไม่รู้จึงต้องมาบอกว่าอียานมันไม่รู้อียานมันถึงด่าระเบิดเถิดเทิง คุณก็เห็นอยู่ว่าดิฉันไม่ได้พูดเรื่องอะไรมากมายเท่าไหร่ไปดงดอกไปสนุกสนานกว่ามีเรื่องจะพูดมากมายไก่กองแล้วเรื่องราวในช่องของดิฉันก็หลากหลายนะคะ ไม่ได้เอาแต่ต้องเรื่องแพะเรื่องคดีหลักอะไรอย่างเดียวมันมีหลากหลายค่ะ ตัวไอ้ไหลต่างหากที่อยากรู้ว่าสาวิตรีเตรียมอะไรแก้ฟ้อง เพราะสาวิตรีไม่ส่งก่อนแต่จะรอไปวันถึงวันที่นัด กันก็จะไปดู เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่รู้ล่วงหน้าต้องไปแก้เอาต้องไปรับรู้เอาเผชิญหน้าตรงนั้น หากว่าเยอะค่ะ แต่ที่ไอไหลไม่รู้จริงๆว่านอกจากแก้ฟ้องแล้ว สาวิตรีกับทนายสมเกียรติเตรียมอะไรไว้ <laughs> ไปคิดเอาเองก็แล้วกันว่าเขาจะเตรียมอะไรไปปรึกษาทนายคุณนะคะว่าฟ้องแพ่งเนี่ยเขาทำอะไรกันได้บ้างไปปรึกษาดีๆค่ะอย่ามารอจากอียานค่ะอียานรู้อียานก็ไม่คายถ้าคายแล้วเป็นประโยชน์กับลูกสาวจะคายค่ะแต่ถ้าไม่เป็นประโยชน์กูจะคายทำไมมึงก็อยากรู้อยากรู้อยากรู้ตายไปสิ
มึงเลอะเทอะไปเรื่อยแต่พอ 2-3 วันมานี้เข้าใจแล้วว่า ลูกนอกไส้ไม่ให้ข้อมูลมึงเลย ลูกนอกไส้ไม่ให้ข้อมูลอียานเลยแม้แต่น้อยถ้าคดีใหญ่นะ ถ้าในเรื่องคดีใหญ่ ก็จะบอกอะไรให้นะ ถ้าอยู่ในเรื่องคดีใหญ่ถ้าเกิดว่า ลูกนอกไส้ให้ข้อมูลอะไรมึงเนี่ย ผมเชื่อว่าอียานคุยได้เป็นเดือน
ค่ะดิฉันอยากบอกนายนรินทร์ว่าเมื่อไหร่คุณจะเปลี่ยนมุกใหม่คุณพูดมาไม่รู้กี่เดือนแล้ว 7-8 เดือนแล้วนะ ว่าดิฉันไม่ได้ข้อมูลอียานมันไม่รู้อะไรเลยอียานมันไม่รู้อะไรเลยอียานมันไม่รู้อะไรเลยคุณพูดมา 7-8 เดือนแล้วนะคะ ดิฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้ยังนั่งยิ้มนั่งพูดได้อยู่ตรงนี้โดยเฉพาะเรื่องคดีใหญ่ลูกนอกไส้มันไม่บอกอะไรเลยถ้าลูกนอกไส้มันบอกอะไรบ้างเรื่องคดีใหญ่สาวิตรีไม่จำเป็นต้องบอกอะไรใคร อย่าว่าแต่ดิฉันนะคะเพราะว่าใหม่ชารวันเอามาบอกหมดแล้วค่ะ ข้อมูลหลักๆเนื้อเน็ตๆที่คุณว่าไม่จำเป็นต้องออกจากปากสาวิตรีใหม่ชารวันเอามาเปิดหมดแล้วว่านางแตงโมพูดว่าอะไรยายเก็บฟืนพูดว่าอะไรพ่อแบมพูดว่าอะไรเข้ามาเปิดหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าคดีใหญ่ มีข้อมูลอะไรจากปากสาวิตรี จริงไหมคะ และไม่จำเป็นต้องรู้ว่า เขาจะอุทธรณ์อะไรกันอย่างไรเพราะอะไรเห็นไหม ขนาดฝั่งจำเลยตอนแรกคิดว่าถ้าเอามาให้ใหม่ชารวันพูดก่อนเดี๋ยวจะได้เปรียบโดนขยี้โดนขยี้เอามาพูดแค่ 2-3 ข้อโดนขยี้ทุกข้อแล้วทำให้ทางฝ่าย โจทย์รู้ก่อนว่าอ๋อนี่คุณอุทธรณ์มาแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเตรียมแก้อุทธรณ์ได้ง่ายขึ้น ก็เลยหยุด การแจกแจง เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นค่ะอุทธรณ์เรารู้กันอยู่ว่าโจทย์ต้องการอะไรต้องการ288จะเอา288ต้องเอาอะไร ต้องบอกว่าเขามีเจตนาเล็งเห็นผลเขาไม่ได้ เป็นอุบัติเหตุคิดว่าเด็กตายแค่นั้นคนที่พอรู้แค่นั้นคนที่เข้าใจหลักวิทยาศาสตร์เข้าใจหลักกฎหมายบรรยายได้หมดค่ะไม่จำเป็นต้องให้สาวิตรีมาบอกอะไรแต่คนที่ไม่มีปัญญาคนที่ โง่แล้วก็คือจบปริญญาตรีมาทางสายพระเนี่ยแล้วก็ไม่รู้เรื่องวิทยาศาสตร์ไม่รู้อะไรเลยนั่งพูดอยู่ได้ว่าโอ้โหเดี๋ยวฉันอุทธรณ์เนี่ยเดี๋ยวจะเอาหลักฐานข้อมูลใหม่ๆเข้าไปรับรองยกฟ้องแน่นั่นนู่นนี่อะไรอย่างนู้นอย่างนี้พวกแบบนี้แหละค่ะพวกควายที่จำเป็นต้องรอให้คนมาป้อนตอนนี้นายนรินทร์หลาโพก็รอให้ fucking ก้อย เคี้ยวเอื้อง ค่ะแล้วก็เอามาป้อนให้แล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่รู้กันทั้งแม่ทั้งลูก มานั่งพูดอยู่อุ้ยเดี๋ยวคดีวันที่21อย่างงู้นอย่างนี้แล้วคุณรู้ไหมว่า21จะมีอะไร
เกี่ยวกับเรื่องคดีใหญ่นะ แต่มันดิ้นทุรนทุรายเพราะอะไรรู้ไหม มันจะบ้าตาย มันจะบ้าตายเพราะว่าอยู่ในเรื่องคดีใหญ่อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเนี่ยในชั้นอุทธรณ์เนี่ย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวกูไม่รู้จะพูดดีไหมวะ ไม่รู้สิอยู่ในชั้นอุทธรณ์อยู่ในคดีณดาวอังคารแล้วกัน โอกาสที่จะยกมันสูงมากนะอันนี้ผม เล่านิทานนะผมเล่านิทานนะนิทาน
ไหล แค่ไปคุยกับทนายของตัวเองที่มาดูคดีของตัวเองให้ไปคุยกับเขาเรื่องคดีนี้แล้วก็ไปยกยอเขาว่าอุ้ยเขาเก่งมากเขาโอ้โหนี่รู้รอบรู้ยกแน่ๆอย่างนู้นอย่างนี้ ไหลพูดมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วแล้วทุกครั้งที่พูดก็จะพูดดีไหมวะจะพูดดีไหมวะพูดดีไหมแม่พูดกี่ครั้งโอกาสที่จะยกมันสูงมาก คุณยกตัวอย่างมาซิว่าโอกาสยกอยู่ตรงไหน แต่ขณะที่ฉันบอกว่าได้อย่างดีมากที่สุดก็คือยืนตามชั้นต้น อย่างที่ฉันบอกก็ถ้าได้ยืนตามชั้นต้นนะคะสองคนผัวเมียควรจะก้มกราบความเมตตาของศาลนะ อย่างดีที่สุดที่จะได้ก็คือยืนตามชั้นต้น แล้วนี่คือผลที่จริงๆแล้วทนายจำเลยก็คาดหวังเอาแค่นี้ เขารู้ว่าไม่มีทางยกค่ะ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาสู้ไปมันไม่มีทางยกเพราะอะไร อย่างที่บอกไอ้ไหลตัวมันเองในตอนแรกที่บอกว่าศาลชั้นต้นคำพิพากษาทุกคนบอกยกฟ้องยกฟ้องไหลยังนั่งพูดอยู่เลยมึงจะเอาจากไหนมายกไหลยังนั่งด่าไอ้โพอีเถิกอยู่เลยตอนนี้มาบอกว่า ขนาดชั้นต้นที่เอาข้อมูลทุกอย่างเข้าไปได้เอาทุกอย่างเข้าไปได้เต็มคาราเบลไม่เอาเข้าไปและศาลชั้นต้นตัดสินแบบนี้ศาลอุทธรณ์ มันเอาอะไรใหม่เข้าไปไม่ได้แล้ว ต้องเอาแต่สิ่งที่มีอยู่ในชั้นต้นมาพูดกันจะเอาอะไร จะเอาอะไรไปอธิบาย เส้นผมนั่นเหรอใครตัดอ้อหนูแมงสาบกัดแทะทำการทดลองไว้ไหมไม่ ผมพวกนั้นว่ายังไงอ้อสืบสวนสอบสวนไม่ชอบ ลงบันทึกประจำไว้หรือเปล่าไม่ เซ็นรับรองเรียบร้อยเลยว่านี่มีการตรวจสอบอะไรเรียบร้อยตัวเองอยู่ตรงนั้นไม่ได้มีการคดโกงอะไรยังไง ได้ทำอะไรไว้ไหม ไม่ต้องดูอะไรค่ะคนที่เบิกความกลับคำให้การ รับกรรมไปแล้วคนหนึ่ง แล้วศาลชี้ชัดเจนว่า กลับคำ น่าจะเป็นเพราะได้รับผลประโยชน์จากจำเลยตรงนี้โคตรชัดค่ะ จะเอาอะไรมา จะเอาอะไรมา ศาลชั้นต้น ช่วยไว้เยอะในการเขียน ทีนี้ ไอ้ที่คิดว่ายกฟ้องง่ายมากเพราะทำไมศาลชั้นต้นไม่ลงอย่างงู้นอย่างนี้ เป็นเพราะศาลชั้นต้น เมตตาแล้วมองว่า เป็นอุบัติเหตุ ซึ่งตรงนี้ถ้าชี้เรื่องสัญญาณชีพไปแล้วก็ โดยเฉพาะมีถ้อยคำของไอ้พวยของทนายไอ้พวยเองยืนยันว่าไอ้พวยเป็นรปภ.ตัวฉกาจที่ต้องฝึกอะไรทุกอย่างเข้มข้น การร้องตะโกนให้ดักสกัดจับ คนร้ายเนี่ย มาจากสัญชาตญาณของรปภ.ดังนั้นรปภ.ไม่มีสัญชาตญาณในการที่จะจับชีพจรเลยเหรอคะ คนสลบคนแน่นิ่งไปเอาไปทิ้งให้ตายเลยเหรอคะคิดว่าตายแล้วไม่จับอะไรเลยเหรอคะตรงนี้แหละค่ะไหลอธิบายได้ไหมตรงไหนจะมายกฟ้องฉันอธิบายได้ ว่าจะโดน288เพราะอะไรแต่ไหลยกตัวอย่างได้ไหมคะช่วยยกตัวอย่างหน่อยค่ะคนเก่ง นะคะ รู้เต็มคาราเบลโอ้ผมไม่อยากพูดมากคุณไม่อยากพูดมากไม่ใช่คุณไม่อยากพูดคุณอยากพูดถ้าคุณรู้คุณพูดเต็มอยู่แล้วเพราะแต่ก่อนไม่งั้นเอาจากไหนมาพูดล่ะศพเอาไปแช่แข็งไว้พอรู้จักเรื่องรอยเลือดตกหลังความตายที่ฉันอธิบายไปโอ้โห เอาไปนั่งพูดศพแช่แข็งเอาลงจากรถเอาไปใส่ถังน้ำแข็งเอาไปแช่แข็งแล้วพอมันละลายเลือดมันก็เลยตกลงไปตามนั้นพูดไปเรื่อย ถ้ารู้นิดนึงจะพูดไปเยอะค่ะ ตอนนี้ไม่พูดเลยก็คือว่า ไม่กล้าแล้ว ไม่กล้าพูด เพราะตัวเองตอนที่ด่าเขาพูดไปเยอะว่าไอ้พวยมึงเป็นฆาตกรแถมยังบอกว่าแม่ตัวเองเป็นคนบอกกับทุกคนในครอบครัวว่าไอ้พวยฆ่าน้องชมพู่เพราะว่าลูกไอ้พวยเป็นคนบอกว่าพ่อทำอะไรกับน้อง จำอันนี้ได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าไอ้พวยมันโดน288ชัดเจนแล้วก็ ยายสมควรมีส่วนช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งเพราะออกจากปากคำของนายนรินทร์ที่บอกว่า แม่เป็นคนถามหลานว่ารู้ไหมว่าน้องตายยังไงแล้วหลานก็เล่าหมดว่าพ่อทำอะไรกับน้องแล้วแม่ก็เล่าให้ทุกคนฟังแล้วไปเล่ากับตำรวจด้วยว่าพวยเป็นฆาตกรคุณจำตรงนี้ได้ไหมที่คุณเคยพูดไว้ จำได้หรือเปล่า
อันนี้เท่าที่ผมไม่ได้พูดเอาอวยนะผมไม่ได้พูดอวย FC พอตอ FC TP อะไรผมไม่ได้อวยนะ แต่เท่าที่ผมหนึ่งคือผมอยู่ในพื้นที่ สองคือเรารับรู้ข้อมูลข่าวสารทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงปัจจุบัน แล้วก็ไปปรึกษาทนายที่ท่านมีความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย ว่าศาลตัดสินแบบเนี้ยทำไมแม่นางเอกกกอกถึงหลุดเพราะอะไรทำไมพ่อพระเอกถึงเคลียร์ตัวเองไม่ได้ แล้วในชั้นอุทธรณ์จะเป็นยังไงนะ มันเป็นอย่างนั้น
คุณอวดว่ามั่นใจว่าอุทธรณ์ยกฟ้องแน่ๆแต่คุณอธิบายไม่ได้ยกฟ้องด้วยจุดไหนตรงไหนจะเอามาทำให้ยกฟ้อง คุณบอกแต่ว่าคุณเป็นคนอยู่ในพื้นที่คุณรู้จัก ข้อมูลทุกอย่างดี คุณก็อยู่ในพื้นที่มาตั้งนานคุณรู้ข้อมูลมาตั้งนานทำไมชั้นต้นลงล่ะ ทำไมชั้นต้นลง แล้วคุณก็เป็นคนบอกด้วยว่าชั้นต้นต้องลงแน่ๆพอชั้นต้นลงแล้วคุณจึงบอกเลยว่าพี่เขยคุณเจตนาฆ่าหลานเพื่อที่จะเอาไปบูชายัญคุณจำพวกนี้ได้ไหมมันยังมีอยู่ในข่าวนะ วันนี้คุณบอกว่าคุณอยู่ในพื้นที่คุณรู้ข้อมูลเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจว่าจะยกฟ้องคุณมั่นใจว่าทำไมแม่นางเอกถึงได้หลุดได้รับการยกฟ้องทำไมไอ้พวยถึงติดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ถ้าคุณรู้ก็คือ คุณเข้าใจ ว่าทำไมไอ้พวยถึงไม่รอด ไอ้ที่รอดจากเจตนาเล็งเห็นผลเนี่ยมันเพราะอะไร อีถึกรอดเพราะอะไร แต่ตอนอุทธรณ์เนี่ยเขาจะเอาเข้าไปอีก ถ้าเขาสามารถบอกได้ว่าการตรวจเส้นขนตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ตรวจเฉพาะ ไมโตคอนเดรีย DNA อย่างเดียวแต่ตรวจอีกหลายอย่างที่บอกให้รู้ว่า มันมีความเป็นไปได้ว่าขนเส้นนั้นมาจาก ครอบครัวที่อาศัยอยู่ที่ 79 หมู่ 2 เพราะมีองค์ประกอบหลายอย่างตรงกันกับลูกชายของถึก ลูกทั้งสองถูกนำขนนำผมไปตรวจด้วยอย่าลืมตรงนี้สิ ตรงนี้แหละที่จะไม่รอดเพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณรู้คุณเข้าใจบอกมาสิว่าจะยกฟ้องเพราะอะไรยกตัวอย่างมาให้เห็นไม่ใช่มานั่งพูดว่าพูดได้ไหมยกฟ้องยกฟ้องใครๆก็พูดได้ยกฟ้อง จริงไหมคะ ใครๆก็พูดได้แต่เหตุผลล่ะเอามาด้วยสิอย่าทำเป็นอวดเก่งผมรู้แต่ผมบอกไม่ได้หรอกแต่ผมบอกเลยว่ายกฟ้อง มุกเนี้ยคุณทำมา4 ปีแล้วคุณก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไร คุณมีคนเข้าไปดูคุณเล่นปาหี่หัวเราะขำกับการแสดงปาหี่ของคุณเท่านั้นเองแต่มีคนเชื่อคุณเท่าไหร่ มีคนเชื่อคุณเท่าไหร่เพราะว่าคุณพูดกลับไปกลับมาก่อนหน้านี้ไม่นานคุณก็บอกอยู่ไอ้พวยตายแน่ไอ้พวยเป็นฆาตกรไอ้พวยเป็นคนฆ่าวันนี้บอกผมไม่ได้มาอวยนะครับแต่ยกฟ้องแน่นอนยกฟ้องเพราะอะไร ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้จริงได้ไปคุยกับ ไอ้ผู้รัก นักกฎหมายที่มีความรู้จริงๆอธิบายมาสิให้นักกฎหมายของคุณอธิบายมาสิว่าจะยกฟ้องเพราะอะไร คุณไปฟังมาแล้วคุณเอามาเล่าหน่อยว่าตรงไหนยกฟ้องนะคะไม่งั้นคุณก็จะเป็นไอ้พวกที่เก่งแต่ปาก ดีแต่เห่า